สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมังกร ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2563 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ก็ไพ่พื้นดวงของชาวราศีมังกรกับสิ่งที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรนะครับผม ก็ได้ไพ่ใบนี้ครับ ก็ได้ไพ่8ไม้เท้าครับผมบ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงและอดีตที่ผ่านมาคืออะไร ก็ชาวราศีมังกรไพ่8ไม้เท้านะครับผมเป็นไพ่บ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องของงาน เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่ บอกว่าไพ่เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับงานแล้วก็คือเป็นคนจริงจังในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองจะมีงานเข้ามาให้กับชาวราศีมังกรตลอดเวลานั่นเองนะครับผมและถามว่าไพ่นี่คือความจริงจังคือความมุ่งมานะนะครับผมก็คือไม้เท้านั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่ซีเรียสครับผมจะบอกไว้ก่อนบางทีจริงจังในเรื่องของการงานแล้วบางทีจนไม่มีเวลาไปดูแลเรื่องเกี่ยวข้องกับ เผ้าผมหรือบางทีก็มีเวลาไปตกแต่งหรือหาเวลาส่วนตัวให้กับตัวเองในการบำเรอหาความสุขจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ให้เป็นสรุปง่ายๆก็คือเป็นคนที่จริงจังและซีเรียส นั่นเองนะครับผมในเรื่องของการงานไม่ใช่ซีเรียสเรื่องอื่นหรือเรื่องไร้สาระนะจะเป็นคนที่ซีเรียสในเรื่องของการงานจริงจังมีระเบียบวินัยเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรจึงเป็นชาวราศีที่เคร่งครัดในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่ต้องกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองเช่นวันนี้มีโครงการว่าจะทำแบบนี้ทำแบบนี้ต้องมีตารางอะไรแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีมังกรจึงเป็นชาวราศีที่มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับผมแต่การเงินไม่รู้นะการเงินเดี๋ยวจะบอกทีหลังเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเขาจะประสบความสำเร็จแต่เรื่องการเงินเนี่ยถ้าเกิดจะประสบความสำเร็จเนี่ยการงานไปแล้วหนึ่งอย่างแต่การเงินเนี่ย คือถ้าจะประสบความสำเร็จต้องมี วินัยในเรื่องของการเงินด้วยบางคนมีวินัยเรื่องของการงานก็จะมีเงินเข้ามาแต่ถ้าเกิดในเรื่องของการเงินจะให้ประสบความสำเร็จต้องมีวินัยในเรื่องของการเงินนะครับผมซึ่งก็คนละเรื่องกันเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของการงานบางทีทำงานหนักนะครับผมแล้วก็มีวินัยในเรื่องของการงานว่ามีตารางเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีมังกรเนี่ย มักจะลำบากตอนต้นนะครับผมตอนต้นอาจจะลำบากนะครับผมตอนต้นชีวิตอาจจะมีปัญหากับพี่น้องครอบครัวหรือมีปัญหาอะไรต่างๆที่ต้องเคลียร์กับพ่อแม่เคลียร์กับพี่น้องแล้วไม่ถูกกันกับครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนที่เขาเริ่มโตมาจะสามารถ ประคองชีวิตไปได้อย่างดีนะครับผมเพราะว่าตอนชาวราศีมังกรอายุยังเด็กหรือตอนเริ่มวัยรุ่นมาเนี่ยคือเป็นช่วงบุกเบิกนั่นเองก็คืออาจจะมีความคิดเป็นใหญ่หรือมีความคิดจะ คือเป็นคนจริงจังกับชีวิตมีความมีระเบียบวินัยว่างั้นเถอะแล้วก็จะค่อยๆไต่เต้ามาทีละเรื่อยๆเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆถามว่ามันอาจจะลำบากหน่อยนึงสำหรับชาวราศีมังกรเพราะเป็นคนมีความทะเยอทะยานสูงก็ดูไพ่สิเห็นไหมว่า ไพ่ของการงานมีงานเข้ามาเต็มไปหมดเป็นคนที่มีไอเดียความคิดความทะเยอทะยานเพราะนับจำนวนไม้เท้าก็คือความทะเยอทะยานไอเดียและความคิดได้เลยเป็นคนที่มุ่งมั่นมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือความมุ่งมั่นมันบ่งบอกให้เกิดความที่เขาเรียกว่าผลลัพธ์ตามมาแล้วก็ความกระตือรือร้นหรือความเขาเรียกว่าวินัยในเรื่องการงานมันจะส่งผลเห็นไหมว่าไม้เท้ามาเต็มเลยพอคุณเริ่มปลูกเมล็ดพืช เขาเรียกว่าพืชมันก็งอกมาเรื่อยๆการงานหรือว่าผลลัพธ์มันก็ตามเข้ามาเพราะฉะนั้นถามว่าตอนแรกๆช่วงชีวิตแรกๆอาจจะลำบากหน่อยแต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยคุณจะสบายครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างที่สุด และอย่างชาวราศีมังกรเนี่ย ผมจะพูดว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นชาวราศีที่ เขาเรียกว่า เนี่ยมาดูไพ่ใบนี้ The Moon แต่ผมจะพูดใบแรกก่อนนะคือไพ่ใบนี้คือไพ่ไม้เท้า คือไพ่ไม้เท้าชาวราศีมังกรเป็นคนที่ นอกจากจะจริงจังแล้วก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็ ตอนบั้นปลายจะสบายแล้วเนี่ย ผมจะพูดอย่างหนึ่งเลยว่าชาวราศีมังกรเป็นชาวราศีที่เขาเรียกว่าจริงจังกับชีวิตยังไม่พอแล้วยังเป็นคนที่ แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในตัวเองสูงนะครับผมมั่นใจในตัวเองสูงเพราะฉะนั้นถามว่าคนที่มั่นใจมีอุปลักษณะนิสัยดังนี้แล้วเนี่ย คือผมจะบอกว่า ถ้าพูดก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะครับผมถ้าให้สรุปแบบง่ายๆเลยก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแต่มาดูไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สองได้ The Moon The Moon คืออะไรคือ The Moon เนี่ย ไพ่ใบที่สอง The Moon เนี่ยคือผมจะบอกว่า ให้ระวังถูกหลอก ในช่วงนี้คือช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ช่วงเดือนธันวา3เดือนใน3เดือนที่ผมทำนายนี้นะเพราะฉะนั้นถามว่า บางทีเนี่ยมันแปลได้หลายเรื่องว่าเจ้าที่แรงถูกหลอกแล้วก็อย่างหนึ่งคืออยู่ในสภาวะของความเศร้าโศกหรือสภาวะของความซึมเศร้าเบื่อหน่ายตรงนี้ให้ระวังเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดคุณถูกหลอกใช้ก็เป็นไปได้ด้วยแต่ผมจะบอกว่าในที่ผ่านมาเนี่ยการงานคุณกลับดีนะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะ ขอพูดตามตรงว่าตกไม่จบเขาเรียกว่าตกม้าตายจบไม่สวยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถามว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าที่ผมทำนายนี่เป็นแค่ดวงแบบ เขาเรียกว่าดวงแบบไม่ใช่บางคนอาจจะมีการผ่าเราหรือบางคนอาจจะมีการที่ดวงไม่เหมือนหรือดวงผิดพลาดเพราะเป็นการทำนายแบบกระจายกระจายนะครับผมเพราะบางคนอาจจะมีจุดบางจุดที่ดวงมันไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้แต่ก็ทำนายครอบคลุมว่าชาวราศีมังกรเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีมังกรเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็คือให้ระวังการถูกหลอกหรือการเซ็นเอกสารหรือว่าการที่มีคนพาไปเลี้ยงอะไรหรูๆหรือบางทีเลี้ยงแบบเชิญชวนไปแบบ ให้กินอะไรอร่อยๆหรือว่าบางทีก็ พูดปากหวานนะใช้คำนี้และอาจจะเซ็นเอกสารสัญญาหรือบางทีก็อาจจะลืมตัวทำอะไรที่เข้าแผนของฝ่ายศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะครับผมเช่นคุณเป็นคนมีความสามารถนะว่างั้นเถอะเพราะผมลืมพูดไปว่าชาวราศีมังกรเป็นคนมีความสามารถไม่ใช่ว่าอุตสาหะมี passion หรือมีความสามารถเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานอย่างเดียวนะคนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมีความสามารถด้วยและไพ่ใบนี้คือ The Moon คือเขาจะใช้ประโยชน์จากความสามารถของคุณก็เป็นไปได้นะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าช่วงนี้เกิดระวังอะไรก็ระวังหน่อยก็แล้วกัน อีกอย่างหนึ่งคือ ระวังเจ้าที่แรงด้วย อันนี้แถมเฉยๆนะเจ้าที่แรงคือที่ที่คุณถ้าเกิดชาวราศีมังกรคนไหนทำงานอยู่ ระวังเรื่องเจ้าที่ตรงนั้นด้วยอาจจะแรงหน่อยนะครับผมถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ว่าที่ผมโฟกัสเลยก็คือให้ระวังคนปากหวานหรือว่าเขาทำดีกับคุณแต่ว่าไม่ใช่ว่าบางคนก็ทำดีกับคุณโดยจริงใจนะแต่ว่าให้เช็คไว้หน่อยนะครับผม แล้วไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่5เหรียญ5เหรียญนี่เป็นไพ่ของ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือคุณอาจจะซมซานในช่วงอนาคตคือคุณอาจจะไม่ขอที่พึ่งกับใครแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่อนาคตอันไกลหรือบั้นปลายชีวิตมันเป็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน นะครับผมมันคืออะไรคือหมายถึงว่า ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าให้คุณเนี่ย ระวังมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะผมจะบอกไว้เพราะว่า แต่ไพ่หน้าไพ่มันดูเหมือนร้ายแรงนะผมจะบอกว่าให้คุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณตอนนี้คุณ ไปทำงานที่อื่น หรือว่าคุณอยู่ข้างนอกหรือว่าคุณเดินทางรอบโลก มันได้หลายอย่างมากเลยนะคือให้คุณระวังว่าคุณอาจจะต้อง ใช้คำพูดนี้นะ ไม่ค่อยมีที่ไปสักเท่าไหร่หรือบางทีคุณอาจจะอยู่ตกอยู่ในสภาวะที่นั่งลำบากหรือถ้าเกิดคุณอยู่แบบสบายๆแล้วไม่มีอะไรแล้วคือคุณอาจจะต้องระวังคนมายืมเงินนะครับผมคนมายืมเงินหรือคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันแปลได้ทั้งคนที่อยู่ในบ้านบ้านที่มีความโอโถงสมบูรณ์แล้วคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขา ต้องการความช่วยเหลือมาขอร้องให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินหรือบางทีถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ข้างนอกคุณก็อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วคุณก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้ในอนาคตที่คุณจะต้องมีปัญหาแต่มันถามว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปคือที่มาที่ไปมันเกิดขึ้นจากว่าเนี่ยไอ้ The Moon เนี่ยคือคุณอาจจะโดนเขาทำอะไรก่อน แล้วคุณก็ถึงมากลายเป็นแบบนี้คือโดนคุณอาจจะใจร้อนแล้วคุณก็ไปพูดกับใครสักคนด้วยคนว่าท่าทีไม่ดีอย่างเช่นสมมุตินะอันนี้แปลได้หลายอย่างอีกเหมือนกันว่าคุณไปพูดกับเจ้านายไม่ดีหรือบางทีคุณไปแสดงท่าทีกระด้างกระเดื่องกับเจ้านายจนเจ้านายเนี่ยเด้งคุณออกจากงาน ก็พูดอย่างนี้ตามตรงเลยนะแต่ก็บอกว่ามันมีดวงที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เหมือนกันมันมีหลายหลากหลายรูปแบบร้อยพ่อพันแม่ เพราะฉะนั้นถามว่าคอนเซ็ปต์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีแก้ล่ะทำไงก็คือ ระมัดระวังคำพูดอดทนได้อดทน นะครับผมช่วงนี้อดทนได้อดทนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีลู่ทางไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้ามีลู่ทางไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ความจริงก็ ทำได้เลยนะครับถ้ามีลู่ทางไปถ้าเกิดสมมติว่ามีลู่ทางไปอย่างเห็นได้ชัดอย่างเช่นว่าถ้าเกิดบริษัทอาจจะบอกว่า ตอนนี้มีปัญหาอะไรแต่ว่าคุณมีลู่ทางออกอยู่แล้วก็แต่ถามว่าก็ระวังใช้การตัดสินใจคิดพิจารณาดีๆก็พอเท่านั้นเองนะครับผม ก็จบไปสำหรับแต่ดวงเนี่ยเห็นไหมว่ามันได้ไพ่ใบนี้ครับเพราะเป็นคนที่ทะเยอทะยานขยันหมั่นเพียรตรงนี้เป็นคนที่อุตสาหะด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความที่เก่งมีฝีมือไพ่ใบนี้บอกไปแล้วว่ายังไงงานก็งานไม่ขาดครับสำหรับชาวราศีมังกรถ้าต่อให้คุณมีปัญหาในเพราะดวงมันมีปัญหาไงแต่ว่าตอนนี้มันก็แค่เฉพาะตอนนี้กับอนาคตอันใกล้แต่ถ้าเกิดสมมติผ่านพ้นเคราะห์ไปได้แล้วเนี่ยคุณก็จะรอดในที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคมากที่สุดเกือบทุกราศีเลยนะ คืออีโก้ครับผม ถ้าเกิดอีโก้ไม่เกิดทุกอย่างก็จบนะครับ ก็คือพลิกแพลงให้เก่ง ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับผม tharush256 ก็ออกจากคลิปไปแล้วกดทักไลน์ดีผมมาหาผมได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับผม ก็ผมมีดูลายมือกับไพ่ยิปซี2อย่างนะครับผม ก็ใครที่ จะดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูไพ่ยิปซีอย่างเดียวก็ทักเข้ามาได้หรือจะดูทั้ง2อย่างก็ได้นะครับผมใครที่ออกจากคลิปไปแล้วผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรง YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ออกจากคลิปไปแล้วใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมทิ้งข้อความไว้อยู่ตรงด้านล่างคลิป YouTube ก็ออกจากคลิปไปก่อนแล้วก็มีกดอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่าง ก็คือ วิธีการดูกับผมนะครับ คือกดทักเข้ามาก่อนนะครับผมกดทักเข้ามาก่อน มาทักไลน์ดีเข้ามาก่อน แล้วก็มา ส่งทักว่าจะดูยังไงจะ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณ ว่าจะเป็นยังไงผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณวิธีการดูวิธียังไงโอนเงินยังไงหรือยังไง ก็หรือวิธีส่งลายมือหรือวิธีดูไพ่ยิปซีก็จะส่งไปให้คุณว่าดูยังไงทำยังไง แล้วก็ถ้าเกิดส่งไปแล้วเนี่ยผมจะดูให้คุณทางโทรไลน์ทุกกรณี ถ้าดูทางออนไลน์นะครับผมจะดูทางโทรไลน์นะครับผม ก็ดูทางโทรไลน์ก็เหมือนกับคุย speakerphone คุยกันตอบโต้กันทางโทรไลน์นั่นแหละครับ ก็คือคุยกันจะๆทางโทรไลน์เหมือนกับเห็นเหมือนกับคุยกันตัวตัวแบบทางโทรไลน์เลยนะครับผม นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ ส่วนวิธีการดูที่สำนักงานมีดูอยู่2แบบนะครับ ถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็สอบถามมาได้ขอ location มาได้ ก็มีอยู่2แบบนะครับผมก็มี VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงาน แบบ VIP จะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถาม ส่วนดูแบบจำกัดเวลาจะเป็นดูแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบจำกัดเวลาจำกัดคำถาม VIP ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเร่งด่วนจริงๆ หรือมีปัญหาที่ต้องการแก้ไขแบบExclusive หรือมีปัญหาที่ต้องถ้าเกิดร่ำรวยแล้วก็ดูได้นะครับแบบ VIP ก็คือ ถ้าต้องการร่ำรวยเก่าหรือไม่เอาชีวิตแบบนี้ต่อไปแล้วก็แนะนำแบบ VIP นะครับผมถ้าอยากรู้ว่าพิเศษยังไงก็ลองดูได้นะครับผมคือมันจะมีบริการอย่างอื่นแบบเพิ่มหรือมีอะไรที่นอกเหนือเพิ่มจากธรรมดายังไงเนี่ย ก็มันมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะมีพิเศษ2อย่างที่นอกเหนือจากการดูลายมือไพ่ยิปซีให้ก็มาดูแบบออนไลน์มาดูแบบ VIP ได้ก็มีมันคือ ธรรมดาผมจะจำกัดเวลา แล้วก็ ดู2อย่างคือลายมือไพ่ยิปซีส่วน VIP จะมีดู4อย่างนะครับผมแล้วก็ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามคือ ดูจนกว่าจะสบายใจก็คือเตรียมเวลามาอย่างน้อย2ชั่วโมงถึงครึ่งวันนะครับผมหรือถ้าเกิดหมดคำถามก็หมดตรงนั้นเลยนะครับผมก็อาจจะเสร็จก่อนที่จะถึง2ชั่วโมงถึงครึ่งวันถ้า VIP นะครับผม ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเร่งด่วนหรือหนักใจจริงๆหรืออะไรประมาณอย่างนี้หรือต้องการพัฒนายกระดับจิตวิญญาณหรือยกระดับธุรกิจของตัวเองขึ้นไปก็แบบ VIP ก็สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ ผมจะส่งแจ้งเตือนคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมให้คุณเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เยอะๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เยอะๆให้ผมนะครับผม ก็จะมีคลิปการแจ้งเตือนคลิปดูลายมือคลิปทำนายราศีคลิปทำนายไพ่ยิปซี แล้วก็คลิปทำนายฝันแล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมายคลิปการพัฒนาตัวเองก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อน ผมเชื่อนะครับว่าการที่คนเราเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงดวงหรือว่า ดวงของคนเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับผม เพราะว่าบางส่วนที่เราไม่สามารถแก้ไขดวงได้อาจจะเป็นเรื่องของชาติก่อนหรือชาติที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะบอกว่าเหมือนกับการเพาะเมล็ดบางเมล็ดนะครับผมก็ทุกเมล็ดนั่นแหละก็คือเราจะปลูกต้นถั่วเราก็ได้ต้นถั่วเราจะปลูกสับปะรดเราก็ได้สับปะรดก็เหมือนกับการเพาะเมล็ดหรือการหว่านเมล็ดพันธุ์ก็จะได้ดวงตามที่เรา เคยกระทำมาดังนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้รับอะไรจากผลของดวงที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราได้ปลูกไปนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับผม ไม่ว่าดวงจะเป็นอย่างไรอนาคตก็เกิดจากการที่เราเคยกระทำมานั่นเองก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็คือทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ